โอ้ย
โอเค
ซีจะมาในท้องเรื่องอะไรไม่รู้ถอยหลังไปก่อน2 ก้าว
เต็มปรุง โอ้ทำความเคารพก่อนลืม
ทำความเคารพท่านประธาน3
สี่
ฮะ เออเป็นยัง
สเต็ปกลุ่มครับ
สี่พัดผัก
โอเคเชิญ รับชมรับฟังได้แล้วครับ ไปแสดงโคมไฟหน่อยไหม
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม C นะคะ C คันหูค่ะ เต็มใจเสนอภาพยนตร์สั้นเรื่องอุบาทรัก ที่ตลาดนะคะ ซึ่ง นักแสดง จะมาจากประเทศเกาหลีนะคะ พระเอกนะคะ มีนามว่า ซองเบิงฮินะคะ ขอเชิญเปิดตัวพระเอกเลยค่ะปรบมือด้วยค่ะ ส่วนนางเอกนะคะก็มาจากประเทศเกาหลีเหมือนกันค่ะ ชื่อคิมยันฮีค่ะ ส่วน ผู้ที่รับบทเป็นโจรนะคะ เขามีนามว่า เซมากุเตะค่ะ และก็มีพี่เลี้ยงนะคะ พี่เลี้ยงคนซ้ายชื่อ เงาะนะคะ ส่วนพี่เลี้ยงคนขวาชื่อแงะค่ะ ค่ะ กลุ่มซีก็ขอ เชิญรับชมและรับฟังการแสดงของกลุ่มพวกเราได้แล้วค่ะ
คิมยันฮีค่ะ เป็นลูกสาวของประธานาธิบดีในเกาหลีค่ะ เขามีพี่เลี้ยงอยู่สองคนค่ะ พี่เลี้ยงคนหรือ เรียกง่ายๆว่า คิมยันฮีนะคะ เขาเป็นลูกประธานาธิบดีในเกาหลีค่ะ เขามีพี่เลี้ยงอยู่สองคน หรือที่เราเรียกง่ายๆว่า
หนังขี้ข้อค่ะ
พี่เลี้ยงคนซ้ายนะคะ ชื่อเงาะค่ะ และคนขวาชื่อแงะค่ะ
ซึ่งคิมยันฮีถูกเลี้ยงมาอย่างทนุถนอม ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม เหมือนไข่ในหิน หรือที่เราเรียกอาจจะใช้คำพูดที่ว่าไฮโซไฮโซนะคะ ค่ะ วันหนึ่งขณะที่คิมยันฮีนะคะ เกิดอาการเครียด นี่ นางงอนางแงมาหาฉันหน่อยเด้
มีอะไรคะ
คือว่างี้นะพ่อแม่ของฉันน่ะมีแต่กักขังฉันไว้ในบ้านน่ะฉันเลยเบื่อ
อุ๊ย ไปไม่ได้นะคะ ท่านพ่อน่ะเป็นห่วงมากเลยนะคะ รู้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพรุ่งนี้ท่านพ่อไม่ไปส่งฉันจะแอบออกไป
โอ้ ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ
ไปไหนดีอ่ะ
งั้น คิดก่อนนะคะ เอาเป็นจะเซ็นทรัลดีไหมคะ หรือว่าจะ งั้นอ๋อตลาดสดดีกว่าค่ะ
เออก็ได้ฉันเบื่ออะไรหรูๆแล้วฉันไปจ่ายตลาดก็ได้
โอเคค่ะ งั้นไปเลยนะคะ
วันต่อมาพี่เลี้ยงทั้งสองได้พาคิมยอนฮีออกเดินทางจากบ้านมายังที่ตลาด ผักค่ะ ผักถูกๆค่ะ มัดละ5 3 มัด2 บาทค่ะ
ซื้อไหมคะ
สดๆนะคะ
เชิญค่ะ
เพิ่งจะเก็บมานะคะ
เร่งเข้ามานะคะ ช้าหมดอดนะคะ
ขณะนั้นขณะที่คิมยอนเฮกำลังเลือกซื้อของอยู่นั้น ก็มีมิจฉาชีพเดินผ่านมาและได้กระชากเอากระเป๋าของเธอไป เธอทั้งสามคนจึงตกใจ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยเอากระเป๋าคืนมานะคะ อุ้ยไปไหนอะคะคืนมานะช่วยด้วยค่ะ และในขณะนั้นเอง มีชายลึกลับคนหนึ่ง เขามีนามว่า ซองเบิงฮิ ผ่านมาเห็นเหตุการณ์เข้า จึงเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือด
โอ้ขันโยนยืนถาปนี่กับที่อันนั้นกันเลย
ระหว่าง VS 1
กระชากมาทำไมแล้วจะโยนทิ้งน่ะ
VS 1
อย่าถีบกันจริงลูกมันเจ็บจริง
ซองเบิงฮิและ VS 2เซมากุเตะค่ะ
อย่าถีบกันแรงขากางเกงมันกว้าง ไม่อยากเห็น
ดื้อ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 
เออ เออ เออ
บ้านระจันบ้านระจันบ้านระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12
ฟัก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  เอ้ย
วันเพ็ญเดือน12น้ำระนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงมา featuring กัน baby ผ่านไปถึงศตวรรษที่1ก็ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะ จนถึงศตวรรษที่ 9 เซมากุเตะ ได้เสียท่าให้กับ ซองเบิงฮิด้วยท่าไม้ตาย พลังคลื่นเต่าค่ะ และผู้ชนะศึกในครั้งนี้ได้แก่ VS 1ค่ะซองเบิงฮิค่ะ จากนั้น ซองเบิงฮิก็ได้นำกระเป๋า
ซองเบิงฮีก็ได้นำกระเป๋าไปคืนให้กับ แม่นาง คิมยันกี
และเขาทั้งคู่
ก็ได้พบรักกันแบบแปลกๆและงงๆ แบบยังไม่รู้ตัว นึกถึงตอนนั้นเธอหันมา ใจฉันจึงมันสั่น ทำได้แค่เพียงหลบตา ยิ้มตอนที่เธอยิ้มมา เธอว่าฉันรู้ จะรู้มันบ้างหรือเปล่า
ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่านั้นหายฉัน รอให้เธอได้ลืมเขาสักวัน ค่ะ ทั้งสองก็ได้ของคู่รักกัน
ไปเป็นช่วงเวลา100 ศตวรรษ และมีสารมากมาย